สวัสดีครับพบกับเราครับช่องพังลักกี้แฟมิลี่นะครับ ตอนเช้าวันนี้นะครับพาลักกี้เดินเล่นนะครับ ตอนเช้าเลยนะครับ วันนี้นะครับผม ก็สายหน่อยแล้วนะครับ ไม่เช้าเท่าไหร่นะครับผม พาลักกี้ออกกำลังกายนะครับ ตอนเช้าๆนะครับ พาไปอยู่ ในร่มไม้ก่อนนะครับ อากาศร้อนมากเลยนะครับ วันนี้นะครับผม อากาศร้อนมากเลยนะครับ ไม่ได้เดินมาทางนี้หลายวันแล้วนะครับ เกือบเดือนแล้วนะครับนี่ เส้นทางที่เคยเดินประจำแต่ว่าไม่ได้เดินมา เกือบเดือนแล้วนะครับรถก็วิ่งสวนมาด้วยนะครับนู่น มาเร็ว จำทางเดินได้หรือเปล่า จะไปหาหลวงตาหรือเปล่านะครับ ไม่ได้เดินมาหลายวันนะครับ จะเจอหลวงตาไหมวันนี้ แวะแล้วแวะแล้ว ไปแล้วนะครับนู่น ไปหาหลวงตาก่อนนะครับ ไปหาหลวงตานะครับ
ไม่มีอะไรกล้วยก็ไม่มีวันนี้อด
มีกล้วยไหมหลวงตานะครับขอกล้วยหน่อย
ไม่มีสักอย่าง ไม่มีผลไม้ก็ไม่มี
ผลไม้ก็ไม่มีนะครับหลวงตาบอกว่าไม่มีอะไรเลยนะครับลักกี้ไม่ได้มาหลายวันแล้วนะครับ
อะไรก็ไม่มี ไม่ได้มาหลายวันก็เลยไม่ถือมา
<laughs> ไม่ได้ถือมานะครับหลวงตาไม่ได้เตรียมไว้ให้
อดแล้ววันนี้
อดแล้วนะครับ อดแล้ว อดแล้ว
ได้อดแล้วไม่มีอะไรสักอย่างเลย
อดแล้วไปต่อ
กินยางนั่นแหละไปก่อน
<laughs> ไม่มีกล้วยนะครับ วันนี้ไม่ได้กินกล้วยเลย หลวงตาไม่ได้เตรียมกล้วยไว้ให้นะครับ เพราะว่าลักกี้ไม่ได้มาหลายวันเลยนะครับหลวงตาว่านึกว่าไม่ได้มานะครับ อ่า เข้ามาเราอีกกุฏิหนึ่งแล้วนะครับ วันนี้หลวงตาก็ไม่อยู่นะครับกุฏินี้นะครับ ผมหลวงตาไม่อยู่นะครับ วันนี้นะครับลักกี้ไม่ได้กินแน่นอนนะครับ วันนี้นะครับ เอาเอาไปทอดอะไรกินนะครับ ต้น มะขาม หิว ไม่มีอะไรกินเลยนะครับ วันนี้ลักกี้อดแน่นอน <laughs> หลวงตาไม่ได้เตรียมไว้ให้นะครับ เพราะว่าไม่ได้มาหลายวันเลย โอ้ย โอ้ย ค่อยค่อย ค่อยลักกี้ เวน เอา เอา หาอะไรหาของกินนะครับได้กินกล้วยไหมวันนี้ หลวงพี่มีกล้วยแค่กินหรือเปล่าขอกินกล้วยแล้ว
ขอกินกล้วยแล้วคุณยาง
<laughs> ห่วงยางขอกินกล้วยแล้ววันนี้จะได้กินกล้วยไหม ได้กินกล้วยไหมวันนี้อุ้ยถูถู รอ รอกินกล้วยครับ กับหลวงพี่นะครับ เฮ้ย โอ้น่าเศร้าแล้ว มันได้กินกล้วย
แล้วคุณยางนะ
อ้าวได้กินแล้วข้าวแล้วข้าวจอน
สวัสดีครับก่อน
ข้าวก่อนแล้วข้าวสวยได้กินแล้วนะครับ
อ่าหมดแล้ว
ขอบคุณครับขอบคุณครับผม
ขอบคุณดิ
ข้าจ้าแล้วจ้าจ้าแล้วจ้าจ้า
จ้าจ้าดิ
<laughs>
เดี๋ยวหายหงยางเด้อ
หายห่วงยางเลยครับ <laughs> ห่วงยางจะเอาไปไหมนะครับทิ้งไว้นี่นะครับห่วงยาง มาเร็ว
ไอ้ตัวเล็กไปไหน
ตัวเล็กอยู่นู่นที่สวนครับยังไม่ได้เอามา
ไปแล้ว
ไปแล้วนะครับได้กินกล้วยแล้วนะครับเดินต่อนะครับ ดีใจได้กินกล้วยอยู่นะครับวันนี้นะครับเดินเล่นนะครับได้กินกล้วยอยู่นะครับเนาะ อ้าว ได้กินกล้วยแล้วเดินต่อนะครับลักกี้ คออะไรอีก ดีใจได้กินกล้วยแล้ว เมื่อกี้ทำหน้าเศร้าอยู่ พอได้กินกล้วยดีใจ เออ ไปต่อแล้วครับตอนนี้ อ่ะ เดินเล่นนะฮะเดินเล่น เดินไปอยู่ในป่าก่อนนะครับวันนี้นะครับอยู่ใต้ร่มไม้หน่อยนะครับอากาศร้อนเหลือเกินนะครับ นานแล้วนะครับไม่ได้เดินทางนี้นะครับ ก็เกือบเดือนนะครับที่ลักกี้ไม่ได้เดินมา หาหลวงตานะครับ วันนี้หลวงตามีกล้วยให้กินนะครับ ตอนแรกไม่ไปกุฏิหนึ่งไม่มีกล้วยให้กินนะครับมาอีกกุฏิหนึ่งก็ได้กินนะครับ จำได้ลักกี้ เคยได้กินนะครับจำได้ นานแค่ไหนก็จำได้นะครับ รู้นะครับเส้นทางที่เดินประจำนี่ ไม่ต้องนำหน้าแล้วนะครับเดินก่อนอยู่แล้วไปไหนนะครับรีบเหลือเกิน สงสัยมาหาถูต้นไม้ก่อนร้อน โอ้ย เข้าไปถูต้นไม้ต้นนี้อีกแล้วนะครับ ต้นนี้ถูประจำนะครับต้นนี้ คันคัน ขอถูหน่อยมีน้ำรดหรือเปล่านะครับ ตรงนี้มีน้ำด้วยนะครับไปรดน้ำให้น้องอีกนะครับเพราะว่าเดินมาก็ไกลแล้วนะครับร้อนเหมือนกันนะครับ มันจะได้ถูกไข่ด้วยนะครับ ได้อาบน้ำด้วยนะครับ อาบน้ำที่วัดเลยนะครับ เพราะว่าวันนี้ค่อนข้างร้อนนะครับค่อนข้างร้อน อาบน้ำให้สบายใจนะครับไปอยู่ใต้ร่มไม้ก่อนนะครับวันนี้ นานแล้วไม่ได้เดินมาทางนี้ ดีใจได้กินกล้วยด้วยนะครับ นึกว่าไม่ได้กินแล้วครับลักกี้วันนี้ทำหน้าเศร้าแล้วตอนแรก พอแล้วไปแล้วครับนู่น <coughs> ไปก่อนพ่อควานแล้วนะครับแบบนี้ โอ้ดูแดดนะครับวันนี้ร้อนมากเลย ก็อยู่ใต้ร่มไม้หน่อยนะครับอากาศก็เย็นหน่อยนะครับ ก็ได้เดินออกกำลังกายด้วยนะครับวันนี้ ไป ไปนู่นแล้วนะครับ เดินตามหลังไม่ทันแล้ว สำหรับคลิปวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด subscribe ให้น้องลักกี้ด้วยนะครับ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับหนึ่งคอมเมนต์นะครับ เป็นกำลังใจให้น้องนะครับ ขอบคุณมากครับ